เพลงแผ่นดิน อัลบั้มที่รวบรวมเพลงเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้
พระบาทสมเด็จ พระเจ้า อยู่หัว พ่อหลวงของเมืองไทย บารมียิ่งใหญ่ น้ำพระทัยล้นธรณิน ทรงครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม น้ำควานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแสสอง ก้องไกล ทรงสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ทรงครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม น้ำควานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแซ่ซอง ก้องไกล ทรงสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดย Hammer นะครับแต่วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับเพราะเนื่องจากคุณอารีนั้นเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับแล้วก็ไม่มีเสียงซะด้วยแล้วก็ไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะครับก็ให้พักผ่อนก่อนวันนี้ผมผมอนุชาประธานนะครับมานั่งทำหน้าที่ตรงนี้คนเดียวนะครับ แต่ว่าเรื่องราวยังเหมือนเดิมครับก็จะมีเรื่องราวต่างๆแล้วก็มีสาระเข้ามาให้ได้ชมได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับตรงกับวันอาทิตย์อีกแล้วนะครับทุกๆวันอาทิตย์ห้าทุ่มเราจะต้องเจอกันตรงนี้แหละครับ เอ เอส ที วี News วันแห่งนี้แหละครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบห้าแล้วนะครับ สิบห้า กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับคริสตศักราช สองพันสิบสอง แล้วก็ฮิจญเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม ครับ ก็กลับมาเริ่มต้นกันด้วยเพลงเรารักพระเจ้าอยู่หัวเช่นเดิมนะครับเพราะผมเชื่อว่า ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องมาช่วยกันแล้วก็สำนึกถึง พระมหากรุณาธิคุณที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับว่าพระองค์ท่านช่วยดูแล บ้านเมืองเราดูแลพวกเราเหมือนลูกเหมือนหลานมาโดยตลอดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถึงเวลาที่พวกเราจะต้องช่วยกันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับช่วยกันทำให้พระองค์ท่านนั้นมี รอยยิ้มเกิดจากพ่อเราให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ยังคงเช่นเดิมครับเริ่มต้นมาช่วงแรกๆนะครับเราก็จะคงมาคุยกันในเรื่องทั่วๆไปก่อนนะครับแต่วันนี้ในช่วงที่สองเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องราวในช่วงของเล่าเพลงเนี่ยวันนี้เราจะเล่ากันต่อเนื่องนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีการพูดถึงเพลงลูกทุ่งนะครับแล้วเราก็บอกแล้วว่าเพลงลูกทุ่งนั้นมาจากเพลงไทยสากลเริ่มต้นมานะครับวันนี้ผมก็จะย้อนไปไกลสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงที่สองจะไปพูดถึงเพลงไทยสากลนะครับก่อนที่จะมาแตกแขนงเป็นเพลงอื่นๆกันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไว้ช่วงที่สองค่อยคุยกันนะครับแต่ในช่วงแรกนี่อยากจะคุยกันในเรื่องของทั่วๆไปนะครับในสังคมบ้านเราตอนนี้นะครับค่อนข้างจะมีความขัดแย้งกันสูงอย่างที่บอกนะครับแล้วก็
ถ้าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับผมอยากเห็น ขอพูดถึงคนเสื้อแดงสักนิดหนึ่งนะครับในกลุ่มคนเสื้อแดงหรือว่าจะเป็นพวกนปชก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนนั้นยอมรับความคิดที่แตกต่างบ้างในสังคมนี้นะครับแล้วก็ อย่าใช้ความข่มขู่ความรุนแรงหรือว่าคุณจะใช้อำนาจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมรู้สึกอย่างเดียวครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในสังคมประชาธิปไตยในแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับจะต้องปรับความคิดสมัยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องถูกเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะใช้กำลังหรือว่าจะมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นนั้นผมก็ยังเชื่อว่ามันก็คงจะไม่เกิดจากกลุ่มใดแล้วครับนอกจากกลุ่มกลุ่มนี้แหละครับที่จะสร้างปัญหาให้กับบ้านเมืองเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ครับแล้วก็ช่วยกันคิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยรู้อะไรมากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนี่ยนะครับคิดเป็นแล้วแล้วก็คงไม่อยู่เฉยบ้างเหมือนกันนะครับ เอาละครับเรื่องพวกนี้เป็นหน้าที่ของสังคมไทยที่จะต้องช่วยกันนะครับผมถือว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องช่วยกันทำให้สังคมไทยนั้นเดินหน้าไปอย่างดีนะครับ แล้วก็สำหรับในเรื่องของ สังคมที่ตอนนี้มันมีปัญหามากๆในอีกอย่างหนึ่งก็คือสังคมที่เรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการน้ำใจในเรื่องของการปล้นจี้ปล้นฆ่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเรื่องของอาชญากรรมก็ค่อนข้างสูงเพราะมันก็มีผลมาจากเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องด้วยนะครับคนเราเมื่ออดอยากมากก็คิดไปในสิ่งผิดๆได้ง่ายๆเนี่ยนะครับแล้วก็ในสังคมไทยเองเนี่ยปัจจุบันนี้เราค่อนข้างจะห่างเหินในเรื่องของครอบครัวนะครับครอบครัวนั้นจะต้องใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็ต้องมีความผูกพันกันมากขึ้นนะครับเมื่อก่อนนี้สังคมไทยนั้นค่อนข้างจะมีความผูกพันกันสูงนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ตัวใครตัวมันค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับ สังคมไทยโดนหลั่งไหลมาจากวัฒนธรรมต่างประเทศมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วนะครับแล้วก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆในปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังแล้วก็ต้องมีสร้างเกราะกำบังให้กับสังคมคนไทยมากๆขึ้นด้วยนะครับในปัจจุบันนี้ในตำราเรียนของ เด็กๆไทยเนี่ยนะครับก็จะไม่ค่อยมีในเรื่องของให้เรียนรู้ในเรื่องของนี้นะครับน้ำใจในเรื่องของหน้าที่ในเรื่องของศีลธรรมในเรื่องของคุณธรรมที่ดีเพราะฉะนั้นก็ยังคงเรียกร้องต่อไปนะครับแต่ในสำหรับวงการเพลงแล้วก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าในช่วงหลังนี้พอเริ่มที่จะไปศึกษาเพลงอะไรมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับก็ยังอยากเห็นเพลงไทยเหมือนกันนะครับที่จะต้อง สวยงามมากขึ้นแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมต่างๆด้วยนะครับพอมันพูดถึงเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมและก็เพลงไทยก็ขอประชาสัมพันธ์ไปให้กับคุณตัวนิดนึงนะครับสำหรับในเรื่องของ การแสดงที่เขาเรียกว่าละครเวทีนะครับเรื่องหลังคาแดนก็เห็นมีประชาชนแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังยังไรแล้วเนี่ยผมก็ยังอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับช่วยกันสนับสนุนในสิ่งที่ดีๆแล้วก็ในศิลปินที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมไทยนะครับในส่วนของพวกเราเองเนี่ยนะครับแล้วก็ศิลปินทั่วๆไปก็มีความอึดอัดนะครับกับสังคมไทยในทุกวันนี้นะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่บ้างแล้วก็ยังคิดว่าให้ทำหน้าที่ของศิลปินแล้วก็ให้มีประโยชน์ต่อสังคมกันให้มากที่สุดเท่าที่แต่ละคนจะทำได้นะครับก็หวังว่าหลายสิ่งหลายอย่างในสังคมไทยมันจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นดีขึ้นเลยแล้วก็ยังรอว่าเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นแล้วก็มาตรการของรัฐมันจะเข้ามาเมื่อไหร่นั้นก็คงจะเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจนี่แหละครับก็คือเรื่องปากท้องประชาชนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลังงานซึ่งกำลังมีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับอเมริกาหรือว่าประเทศมหาอำนาจซึ่งเข้ามาในแถบภูมิภาคนี้แน่นอนครับต้องมีเรื่องของพลังงานเพราะฉะนั้น ผมว่าเราจะต้องมาช่วยกันอีกนะครับดูแลทรัพยากรต่างๆในเรื่องของพลังงานที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยและในท้องทะเลที่อยู่ในเขตไทยนี่แหละครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันป้องกันครับไม่ว่าจะเป็นรอบด้านบ้านเราหรือว่าอย่างเขมรที่พยายามที่จะ หวังผลประโยชน์ตรงนี้นะครับหนังน้อยก็ยังผมเชื่อว่ายังมีการจับมือกับ คุณซิเนตราคุณทักษิณเนี่ยนะครับที่ยังคิดที่จะคิดถึงผลประโยชน์ต่างๆตรงนั้นแล้วนะครับแล้วก็อเมริกาเองก็มีส่วนในแถบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันแล้วครับต้องช่วยกันที่จะปกป้องรักษาทรัพยากรและทรัพย์สมบัติของเมืองไทยเอาไว้เพื่อลูกเพื่อหลานของเรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่ดูแลเนี่ยวันข้างหน้าเราก็คงจะไม่มีประโยชน์ใดๆเกิดขึ้นเลยกับสังคมไทยนะครับในอนาคต เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมมาก็จะร้องเพลงให้ฟังเยอะๆนะครับวันนี้เพลงท้ายเนี่ยเราพูดนิดนึงนะครับเพลงในช่วงท้ายเพลงแรกช่วงแรกเนี่ยนะครับก็คงจะหยิบมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะผมเชื่อว่าเพลงนี้ มันเหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับคือเพลงไร้รักไร้ผลเนี่ยนะครับ ระยะหลังเนี่ยนะครับเวลาที่ไปที่ไหนผมก็จะพยายามหยิบเอาเพลงต่างๆในสังคมไทยที่ไปค้นเจอเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ดีแล้วก็มาเล่นกันตามในสไตล์ของตัวเองเนี่ยนะครับแล้วก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับสังคมไทยในปัจจุบันแล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกวันนี้นะครับพวกเราเองเนี่ยไม่สนใจในเรื่องของการบ้านการเมืองไม่สนใจในเรื่องของดูแล เลยเนี่ยนะครับในเรื่องของชาติของแผ่นดินเนี่ยเราก็คงหมดสิทธิ์กับ ว่าอนาคตจะเป็นชาติไทยที่สมบูรณ์อยู่อย่างนี้นะครับเพลงนี้เขียนไว้ดีมากๆเลยนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกนะครับแล้วก็ถูกร้องกันต่อเนื่องมาเรื่อยๆหลายรูปแบบวันนี้ก็มาฟังแบบของผมเปิดกันไปหลายครั้งนะครับวันนี้มาก็ร้องสดๆดีกว่านะครับไร้รักไร้ผลและเดี๋ยวกลับมาในช่วงต่อไปนะครับ
เรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง หวนคำหนึ่งถึงชาติศาสนา ไม่ควรให้เสียที่ที่เกิดมา ในหมู่ประชา ชาวไทย แม้ใครตั้งจิต รักกลัว จำมัว นอนนิ่งอยู่ชะไหน ควรจะร้อนอก ร้อนใจ เพื่อให้พรั่งพร้อม ทั่วตน ชาติใดไรรักสมัครสมาน จะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคล จะสุขอยู่อย่างไร ชาติใดไรรักสมัครสมาน จะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคล จะสุขอยู่อย่างไร แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคล จะสุขอยู่อย่างไร